ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยใช้ในการเรียนการสอนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียน ดังนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงมีความพร้อมในการนำเทคโนโลยีเพื่อมาเป็นส่วนช่วยในการให้การเรียนการสอนเกิดขึ้นได้โดยไม่ติดขัดครับ โดยในการเรียนการสอนในลักษณะแรกจะเป็นลักษณะการบรรยาย ซึ่งเครื่องมือที่สามารถนำมาใช้ได้ในปัจจุบันนี้ได้แก่ระบบ Echo สามร้อยหกสิบ Capture Classroom ซึ่งในปัจจุบันมีการใช้งานอยู่แล้วในหลากหลายคณะ รวมไปถึงในปัจจุบันสามารถนำอุปกรณ์ที่เรียกว่า Universal Capture นำมาติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของอาจารย์ เพื่อให้สามารถนำมาบรรยายในลักษณะที่เป็นการบรรยายสดจากสถานที่ต่างๆ และตัวผู้เรียนสามารถเรียนได้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในห้องเรียน ยิ่งไปกว่านั้น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยสำนักงานวิทยาทรัพยากร ก็ยังมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า e-lecture ซึ่งจะทำการบันทึกการเรียนการสอนในห้องเรียนต่างๆ และสามารถให้ผู้เรียนนำมาเรียนย้อนหลังได้ สำหรับในการเรียนในลักษณะต่อไป คือเป็นการเรียนแบบที่ต้องมีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้เรียนและผู้สอน ซึ่งทางศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ก็มีเครื่องมือที่จะมา support ตรงนี้ ได้แก่ระบบที่เรียกว่า Blackboard Collaborate ซึ่งในปัจจุบันมีการเชื่อมต่อกับระบบห้องเรียน Blackboard แล้ว ดังนั้นในรายวิชาใดๆที่มีการใช้ระบบ Learning Management System ที่เป็น Blackboard สามารถนำเข้ามาใช้ได้ทันที หรือหากต้องการการ support ก็สามารถติดต่อที่ศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ได้ ส่วนระบบที่เรียกว่า My CourseVille ซึ่งมีการใช้อย่างแพร่หลายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็มีการนำระบบที่เรียกว่า Zoom เข้ามาเชื่อมต่อกันทำให้สามารถมีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้เรียนและผู้สอนโดยที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่เดียวกันได้
สำหรับอุปกรณ์และโปรแกรมที่เราต้องการครับ แน่นอนผู้สอนต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ อาจจะเป็นแล็ปท็อปแท็บเล็ตหรืออะไรก็ตาม ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตครับ เราจะใช้ระบบสนับสนุนการเรียนการสอนนะครับ หรือ Learning Management System หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า แอล เอ็ม เอส ก็มีได้มากมายหลากหลายแบบนะครับ แต่ในที่นี้เราจะใช้ แอล เอ็ม เอส ที่เรียกว่า CourseVille ครับ
ยิ่งไปกว่านั้นในปัจจุบันก็จะมีระบบที่เรียกว่า Microsoft Teams ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้สิทธิ์ใช้ฟรีในทั้งสำหรับผู้เรียนและผู้สอน ซึ่งก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันครับ และในรูปแบบสุดท้ายสำหรับการเรียนการสอนที่จำเป็นจะต้องมีการพบปะกันระหว่างผู้เรียนผู้สอนเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ในลักษณะนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีการแนะนำการเรียนการสอนในลักษณะที่เรียกว่า Active Learning นั่นหมายถึงว่าในส่วนที่จำเป็นต้องบรรยายเนื้อหาก็จะสามารถบันทึกเป็นวิดีโอ เพื่อนำไปเผยแพร่ให้ผู้เรียนสามารถเรียนนอกห้องได้ และเดินทางมาในมหาวิทยาลัยในเฉพาะส่วนที่จำเป็นที่ต้องพบปะกันเพื่อให้เกิดการใช้เวลาเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับการเรียนการสอน ซึ่งในการบันทึกเนื้อหาให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ก่อนเข้ามานั้น ศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้มีระบบ support ที่เรียกว่า Echo สามร้อยหกสิบ ซึ่งผู้สอนทุกท่านสามารถดำเนินการใช้งานบันทึกวิดีโอ และนำไป วางไว้ในระบบเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ตลอดเวลาครับ ท้ายที่สุดนี้ ศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจารย์และผู้เรียนทุกท่านจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ในสถานการณ์ไม่ปกติโดยที่เครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านี้จะเป็นตัวช่วยสำคัญเพื่อให้การเรียนการสอนดำเนินการไปได้ครับ